เอามารถ
ไอ้ ได้นั่งรถตำรวจว่ะ โอ้โห แล้วมักจะมีคนฉีกไปหนึ่งคน ที่ไม่ใช่ผมมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมพี่
ใช่
มักจะมีคนฉีกไปหนึ่งคนที่ไม่ใช่ผมของผมเนี่ยฉีกเป็นปกติ อีกเป็นหนึ่งสักฉีกไปไกลโอเคฟาร์มได้พี่เขื่อนวงอยู่ขวา เราออกจากเขื่อนวิ่งตามถนนใหญ่เข้าวงได้เลย
อ่ะฮะแต่ว่าเขื่อนก็ไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ตรงไปเลี้ยวขวาแยกนี้แหละพี่เลี้ยวขวาตรงนี้นั่นไงเขื่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง พี่จะฟาร์มเขื่อนหรือฟาร์มบ้านตรงนั้นนะ
เขื่อนไม่เคยฟาร์มอ่ะ
งั้นจอดผมฟาร์มเขื่อนเองก็ได้ โอเค เย้ย โอเคโอเคได้ละได้ละ โอ้ยเกือบตกลิฟต์ <laughs> ตกลิฟต์ไปน็อกพี่ชาวบอกกูเลี้ยวไม่ทันออกกูต้องกลับมาดึงมึงอีกแล้วเหรอ
5 minutes later.
ไปดีกว่า มีรถแว้นให้เปลี่ยนไหมเนี่ย แล้วทำอย่างกับ ไล่จับผู้ร้าย
จะเบรกทำไม
ไม่ได้เบรกแค่เปลี่ยนไป กด หยุดเร่งเครื่องไงแล้วไปกดวิ่งอัตโนมัติเอ้ยเจอรถเปลี่ยนละ มาอีม่วงมาละ โอ้โห โอ้โหอีม่วงไข่วะ
มึงเอาอีม่วงโดดไอ้นี่ไปโดดแลมไป
<laughs> ไม่ขึ้น ต้องวิ่งมาเร็วกว่านี้แต่อีม่วงใครก็ไม่รู้ อีม่วง
ทำไม
อดีตเคยมีเจ้าของแน่ๆเพราะในรถมีผ้าพันแผลอยู่15 อัน
โอ้โห
เจ้าของอยู่ไหนไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นของฉันแล้ว ขอบใจสำหรับผ้าพันแผล15 อัน เย้ยต้นไม้เอาไว้ ต้นไม้เกมนี้แข็ง ดังเหล็กกล้าโดนซีโฟไปยังไม่สะเทือนเลย นี่ไงสุดยอดปะล่ะสุดยอดปะล่ะเดี๋ยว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 โอเคได้ไปต่อได้ <laughs> เกือบไปละเกือบไปละ กลิ้งง่ายจังวะ
แล้วเข้าบ้าน แล้วเข้าบ้านปุ๊บอ่ะไอ้เหี้ยแม่งวงเปลี่ยน
<laughs> ใช่ ผมกลิ้งกำลังจะลงไปฟาร์มของต่ออีกหน่อยวงเปลี่ยนละ จะหาปลายซะหน่อยซะหน่อย แล้วเพื่อนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ไปหาเพื่อนไหม
เอาวงออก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 ขวาออกขวาออกขวาออกหัว
กำลังจะเลี้ยวซ้ายบอกออกขวา
<laughs>
แล้วออกขวาตรงไหนแล้วนั่นน่ะนั่นมันผ่ากลางเลยไม่ใช่เหรอ พี่เอาอะไรมาคว้า โอ้โหแล้วฝ่าไปกลางดงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวก็สะดุดสายไฟเขาหรอก
เขาคงไม่วาง โง่ๆงั้นหรอก
ไม่แน่หนูอาจจะขุดขึ้นมาก็ได้ เฮ้ยเพื่อนนี่ฟาร์มแบบสบายว่ะ
ใช่ไหม
ใช่แต่ขี้เกียจไปหาเพื่อนนะไปหาบ้านเล็กแอบดีกว่า สนใจบ้านกลางวงนี้มากเลยตอนนี้มาร์ค3อะ ไม่รู้มีอะไรเปล่าไปดูหน่อย ไหลมาเลยไหลมาเลยไหลมาแต่ไกลเลยผมเฮ้ยมีคนมีคนมีคน มีนะมีนะออกนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกออกออก
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน ไปหาเพื่อนเลย
ว่าจะเข้าแล้วเมื่อกี้เห็นรถตำรวจขับอยู่ นั่นไง เอ้ยที่นี่ก็มีคน เฮ้ยว่าแล้วชน หวัดดี
โอเค
มาถึงละ
กูเอารถมาให้โดยที่รถไม่มีน้ำมัน
ผมก็เอารถมาให้โดยที่รถควันขึ้น
บอกเลยรถบอมีน้ำมัน
นี่มันงานคานิวาลอ่ะ
กูไม่อยู่นะ กูไม่อยู่นะ
อะ ไปไหนอะ เนี่ยอยู่ไหนอะอ๋อคอนเสิร์ต เพื่อนมาอะไรทิ้งเอาไว้อ๋อกระเป๋าเข้าวง เฮ้ยใครโดดร่มลงมา แต่นะเพื่อนมันบินมาได้ครึ่งทางเลี้ยวกลับเลย
<laughs>
มีของไหม
ไม่มีตัวเปล่า อุ้ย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 เบอร์สี่โดนแล้ววะ
เอ้ย น่าจะโดนยิงเมื่อกี้ ใครสอยเพื่อนเรากลางคอนเสิร์ตไม่ได้นะ เฮ้ย
อืม
เพื่อนจะเข้าใจไหมถ้าสมมติว่า วงยังอยู่ตรงนี้เราใช้กระเป๋าเข้าวงแล้วก็ไปนอนบนไอ้นกที่ลอยอยู่เนี่ย <laughs> น่าสนนะแผนนี้ถ้าวงอยู่นะ
ถ้าวงอยู่
อยู่นกยังอยู่นกยังอยู่ในวง
ไม่อยู่ เอาดิ
ไม่รู้ได้เปล่าเอาเปล่าเพื่อนจะเอาด้วยป่ะเนี่ยไม่รู้อ่ะ
ไปเลยเพื่อนไปเลย
ไปเอาจริงอ่ะ
เปี้ยงเหลือแต่รถ นู่นน่ะนู่นน่ะกูว่าแล้ว
เอา ชักปลั๊กเลย
ไปสักไกลเลย
ช่วยไม่ได้เลย
ไปกลางวงเลยเป็นไง
ได้ไปล็อบบี้เลย
<laughs>
แต่จะได้เล่นด้วยกันนานๆหน่อย รีบแต่เรา ล็อบบี้มันมีอะไรดีวะอยากรู้
ไปแอบเนียนๆในรถบรรทุกสักคันได้ไหม
ได้พี่รถมินิบัสรถเมล์ได้ทุกคันเลย พี่จะเข้าไปนอนคันไหนก็ได้เนียนทุกคันเลย
ปืนอะไรวะ
โอ้โห เพื่อน AFK โดนต่อยตายด้วยนะ
<laughs> 28 คน
กับวงแค่นี้
จะกระจุกยังไงวะเนี่ย
ใช่
โอ้ยเนี่ยจังหวะนี้อยากได้เก็บเสียงนี่หายเลยเนี่ย
จะ
กำลังแบบปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยแบบ
ไม่มี
เขาหัวอย่างเงี้ย
ไม่มี
มึง mark ด้วยสิเบอร์สี่ ยิงตรงไหน
ใช่ ยิงไม่มา เดือดร้อนนะเราต้องหา
ไม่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 
กระบะ
นี่นี่นี่ ใช่
นี่ขึ้นหลังคารถบัสเลย
เพื่อนเอาลงแล้ว
โดนไปเม็ดหนึ่งเมื่อกี้
เดีย
อะ
ดูแถวนี้ให้หน่อยดิ
แถวไหนมาร์ค ทางหลังเหรอ
เออ
หลังผมต้องย้ายจุด เอ้าเพื่อน มัน
ช่วยได้ไหม
ไม่ทันไม่ทัน นั่นนะไม่ทัน มีคนวิ่งมาที่เพื่อนนะเมื่อกี้ วิ่งมาที่ศพเพื่อน จากที่พี่คาดว่าน่าจะมาจริง
มีรถมา
รับทราบ
ปล่อยก่อน
อ้าว นึกว่าจะเอา
ปล่อยก่อนปะทะกันเยอะ นู่นมาร์คส้มกูก็วิ่งเข้าควันไปแล้ว รถก็มาเฉียวตรงนี้
ใช่ จอดนะสองคนนะสองคนนะ
จอดไหนจอดไหนจอดไหน
มาร์คฟ้ามาร์คฟ้าสองคน
โอเค
เอาได้นะถ้าจะเอา
ไม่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 
ยางแตกแล้วรถมันยางแตกแล้ว แอบอยู่ข้างรถคนหนึ่งข้างหินคนหนึ่ง
เนี่ยกูจะเอาไอ้คันซ้ายเนี่ย คันซ้ายนี่กี่คนโอ้โห้เหี้ย
โอ ยบอกแล้วให้เอาไม่เอา เดือดร้อนแล้วแล้ววงไปหามันด้วยพี่ต้องคุ้มกันผมแล้วล่ะ
มาไม่ได้เหรอ
ไปได้ แต่ผมโดนยิงจากมาร์คฟ้าไงมันเห็นผมแล้ว ซ้ายเป็นไงบ้าง รถซ้ายรถตำรวจอะ เห็นป่ะเมื่อกี้ มีคนวิ่งเข้าไปช่วยนะ น็อก ไม่รู้ว่า ยังไม่หมดนะน็อกก่อนตาย
ต้นไม้เอ้ยเหี้ย้
โอ ย ขาดเข้าวงมาก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้ ตามหลังไปเลยเนี่ย
โอเคแถวนี้แหละ ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ มันมาแล้วมันมาแล้ว คนน่าจะลงไปแล้วมั้ง ไม่มีคนในรถนะ เย้ย เหลือ2คนน่ะถ้าซ้ายไม่มีก็แสดงว่าอยู่หลังหินนี่คนหนึ่งอ่ะ
ใช่ ไม่มี option อ๋อนี่มี
ผมมี เดี๋ยวผมไล่ที่เจอแล้ว รถพี่อี
ไอ้เหี้ย เออ หลังรถ เอ้ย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 
แป๊บ เห็นอยู่มันคลานอยู่
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็เลยดึงพี่ก่อน อะไรอยากให้กูดึงมึงด้วยเหรออ๋อไม่ต้อง
ขอไอ้นี่ก่อน เห็นแล้ว
ขอฮิวก่อน เห็นแล้วเหมือนกัน
ไหนอะ เออ้
<laughs> ได
ช่วยเหลือเฉย
ขึ้นถนนเลยขึ้นถนนเลย นี่มุมนี้ชัดกว่า
<laughs>
โคตรเฟี้ยว